เกษตรกรเตรียมเฮ ธกส.เริ่มโอนเงินช่วยเหลือ วันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน วันนี้ก็มีข้อมูลเกี่ยวกับการโอนเงินช่วยเหลือเกษตรกร เดือนละ ห้าพัน บาท รวม สาม เดือนมาแจ้งนะคะ สำหรับรายละเอียดเป็นอย่างไร ไปฟังกันเลยค่ะ ด้านนายอภิรมย์สุขประเสริฐ ท่านเป็นผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ก็ได้เปิดเผยว่า ตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน หกสาม ก็ได้เห็นชอบดำเนินมาตรการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกร ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ โดยการจ่ายเงินก็จ่ายให้กับครัวเรือนเกษตรกร ที่ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับหน่วยงานของรัฐไว้นะคะ รายละ ห้าพัน บาท เป็นระยะเวลา สาม เดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ถึงเดือนกรกฎาคม หกสาม ในจำนวน สิบ ล้านราย งบประมาณทั้งสิ้น หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทค่ะ โดยขั้นตอนการจ่ายเงินดังกล่าว ธกส.จะรับข้อมูลผู้ขึ้นทะเบียนที่ผ่านการตรวจสอบแล้ว จากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยการโอนเงินก็จะโอนเข้าบัญชีของเกษตรกรโดยตรงเลยค่ะ ในกรณีเกษตรกรมีบัญชีเงินฝากกับธกส.แล้ว ก็สามารถใช้บัญชีเงินฝากเดิมได้เลยค่ะ โดยไม่ต้องเปิดบัญชีใหม่นะคะ ส่วนเกษตรกรที่ไม่มีบัญชีเงินฝากกับธกส.สามารถแจ้งบัญชีเงินฝากที่มีอยู่กับธนาคารใดก็ได้ ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม ของธกส.ได้ตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤษภาคม หกสาม เป็นต้นไปนะคะ หลังจากระบบประมวลข้อมูลและตรวจสอบบัญชีเงินฝากของเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์ตามมาตรการแล้ว ซึ่งจะต้องไม่ซ้ำซ้อนกับความช่วยเหลือในมาตรการเราไม่ทิ้งกัน เมื่อธกส.ได้รับเงินจากกระทรวงการคลัง ก็จะรีบดำเนินการโอนเข้าบัญชีให้กับเกษตรกรต่อไปค่ะ โดยจะกระจายการโอนเงินให้ครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศ ประมาณวันละ หนึ่ง ล้านราย โดยเริ่มทยอยโอนเงินได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกสาม เป็นต้นไปค่ะ โดยโครงการดังกล่าว ธกส.จะเร่งดำเนินการ ภายใต้การควบคุมการแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ซึ่งนอกจากเกษตรกรไม่จำเป็นต้องมีบัญชีเงินฝากกับธกส.แล้ว ยังสามารถใช้บัตร เอ ที เอ็ม ของธกส.ถอนเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม ของทุกธนาคาร หรือใช้โทรศัพท์มือถือที่มีแอปพลิเคชัน ธกส. A-Mobile ถอนเงินโดยไม่ใช้บัตร เอ ที เอ็ม ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธกส.ได้อีกด้วยค่ะ ก็จะเป็นข้อมูลรายละเอียดข่าวสารเกี่ยวกับกำหนดการโอนเงินนะคะสำหรับเงินช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ เริ่มโอนวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปนะคะ ถ้าหากว่ามีข้อมูลหรือว่ารายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆค่ะ ก็จะรีบนำมาแจ้งท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับฟังข่าวสารค่ะ ฝากท่านกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เมื่อมีข้อมูลอัปเดตล่าสุดท่านก็จะได้ทราบไปทันทีค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ